ดูเหมือนว่าเควนตินตัดสินใจที่ทาสีบ้านแล้วล่ะ ก็ดูเหมือนว่าออกมาจะไม่เลวนะ เก่งมากเลยล่ะ ฉันทาสีบ้านเก่งมากเลยล่ะ โอ้สวยนะ แต่ว่าสีเปื้อนหน้าแล้วล่ะ แต่เขาไม่หัวเสียเลย ในทางกลับกันมันทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาล่ะ สาดสีลงไปเลย แล้วแมรี่ล่ะ ใช่ แต่เธอทาด้วยสีน้ำยาทาเล็บนั่นเหรอ คงจะเสร็จตอนเธอแก่พอดีนั่นแหละ ดูเหมือนว่าแมรี่จะรู้ตัวแล้วล่ะ หรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเควนตินที่ทาสีเสร็จแล้วนะ โอ้แมรี่ไม่ได้มีแค่จิตวิญญาณในการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังมีไอเดียอีกด้วยล่ะ อ่าฮะใช่แล้ว ดูเหมือนเธอตัดสินใจตกแต่งบ้านด้วยผ้าสีชมพูอ่อนละ สวยงามและนุ่มมากเลย น่ารักจริงๆ โอ้ฉันชอบจังเลยอะ ดูเหมือนเควนตินตัดสินใจที่ผสมสีฟ้ากับสีขาวล่ะ มันก็ดูสวยดีนะ แต่ว่ามันกระเด็นเลอะไปหน่อยหรือเปล่า ที่แมรี่เลยนะ แล้วก็เวนส์เดย์ด้วย โอ้พระเจ้า เธอไม่สนุกด้วยแน่นอน เควนตินรักษาตัวด้วยนะ เหมือนที่น่าขนลุกกำลังไล่ล่าเธอแล้วล่ะ โชคดีนะที่เขาสามารถซ่อนตัวบนหลังคาได้นะ และยังมีเหตุผลดีๆด้วยในการฉลองการรอดตายและทาสีบ้านใหม่แล้ว ด้วยการปักธงมัลติดดูลงไปเลย สวยมาก แต่ดูเหมือนว่าเควนตินยังไม่พอใจกับบ้านของตัวเองนักนะ แต่เขาก็คิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะ เขาจะทาด้วยสีขาว ฉันสงสัยจังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห นี่มันลูกฟุตบอลนี่ เหมือนมากเลย ฉันสงสัยจังว่าแมรี่จะทำอะไรกับแผ่นซีดีนั่นนะ เดี๋ยวเราได้รู้กัน โอ้โห ใช่แล้วเธอตกแต่งหลังคาของเธอด้วยมัน มันดูแปลกตาและมีสไตล์มากเลย งั้นก็ใส่หัวใจลงไปด้วยนะ สวยมากเลยล่ะ โรแมนติกมากด้วย ดูเหมือนว่าเควนตินก็ตัดสินใจที่ตกแต่งหลังคาเหมือนกันนะ แต่เขาจะใช้โพสต์อิทแทนล่ะ มันจะออกมาเป็นยังไงนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหน้าต่างบานที่สองนะ มันดูเหมือนบาสเกตบอลเลย แต่ว่าขาดอะไรไปอยู่ล่ะ โอ้ เควนตินมีวิธีแก้ปัญหาแล้ว ก็คือห่วงบาสเกตบอลยังไงล่ะ มันดูดีและสปอร์ตมากเลย และเล่นกับลูกบอลจริงๆยิ่งสนุกมากกว่านะ โอ้ ไม่ใช่การโยนที่ดีที่สุดเท่าไหร่ และดูเหมือนว่าเวนส์เดย์ไม่ชอบกีฬาเท่าไหร่เลยนั่นเนี่ย ครั้งหน้าเควนตินต้องระวังเพื่อนบ้านมากกว่านี้นะ เอาล่ะเวนส์เดย์ก็ตัดสินใจตกแต่งบ้านเหมือนกัน ใช่แล้วไม่ใช่สีที่สว่างที่สุด แต่เป็นสไตล์ของเธอนั่นเอง และแน่นอนจะขาดลูกกรงตรงหน้าต่างได้ยังไงล่ะ แล้วเธอจะทำอะไรต่อนะ คอยดู ดูเหมือนว่าติงถือดาบมาล่ะ แล้วทำไมต้องการมันล่ะ ใช่แล้วเวนส์เดย์ต้องตกแต่งมันด้วยหลังคานั่นไงล่ะ ดูเหมือนว่าเธอยังมีไอเดียอยู่อีกนะ ใช่แล้วตาหน้าขนลุกขนลุกอีกหน่อยต้องเข้ากันแน่นอน ดูเหมือนว่าบ้านทุกหลังจะพร้อมแล้วล่ะ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถไปตกแต่งสนามบอลกันได้แล้วล่ะ เอาล่ะ เวนส์เดย์ตัดสินใจเริ่มด้วยหอก แล้วก็ประดับด้วยค้างคาว มันก็สวยงามในแบบของมันเองนั่นแหละนะ และยิ่งมีตัวช่วยเหมือนติงด้วย เธอช่วยได้ดีมากเลยล่ะ แล้วจะขาดต้นไม้ไปได้ยังไงล่ะ แต่เธอคงไม่คิดว่าเวนส์เดย์จะไม่ตกแต่งอะไรเลยใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าไม่ จะขาดลูกตาที่น่ากลัวแบบนี้ได้ไงล่ะ แล้วทำไมเธอต้องใช้พลั่วกับกระดูกด้วยนะ เธอกำลังเอามันไปรดน้ำและพรวนดินงั้นเหรอ โอ้ น่าแปลกจังเลย แล้วก็ตอนนี้รดน้ำด้วย ฉันกลัวจังเลยจะเกิดอะไรขึ้น พระเจ้า มือกำลังโผล่ขึ้นมาจากดินแล้วล่ะ น่ากลัวจริงๆเลยอ่าฮะ ใช่แล้วจะไม่มีกล่องจดหมายรูปโลงศพได้ยังไงล่ะ ใช่แล้วเวนส์เดย์สไตล์จริงๆด้วย หลอนๆ แต่มีสไตล์นะ เควนตินตัดสินใจที่ตกแต่งสวนด้วยไม้ตีฮอกกี้ล่ะ หนุ่มนักกีฬาของเราเราต้องมีธงด้วย มันดูดีมากเลยล่ะนะ แต่ต้องทาสีสนามด้วย ไม่เข้าใจเหรอ เดี๋ยวจะได้รู้เรื่องนี้ล่ะ ดูสิ นี่มันสนามฟุตบอลชัดๆเลย ดูเหมือนว่าเควนตินจะไม่พอแค่นี้นะ ใช่แล้วเขาตัดสินใจติดตั้งประตูด้วย เอาล่ะ พอมีประตูแล้วก็ต้องลองใช้สนามด้วยสิ เอาเลย เควนตินเธอทำได้เราเชื่อในตัวเธอ เร็วเข้าเร็วเข้า และมันก็เข้าไปแล้วล่ะ เก่งมากๆเลย ยินดีด้วยนะเควนตินโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสะดุดอะไรเหรอ โอ้ดูเหมือนเป็นถังเล็กๆนะ แต่ด้วยความฉลาดของเควนตินเขาสามารถเป็นกล่องจดหมายรูปกบตัวใหญ่ได้ละ ดูสิมันง่ายมากเลย เอาล่ะแล้วแมรี่ล่ะ อ๋อใช่แล้วแมรี่ตัดสินใจเริ่มจากกล่องจดหมายล่ะ แต่มันไม่ง่ายแค่นั้นนะ เธอตกแต่งมันด้วยรูปนกฟลามิงโก โอ้ใช่ ทั้งสร้างสรรค์และสวยงามมากเลยอะ แล้วจะขาดของเล่นนุ่มๆอย่างฮักกี้วอกกี้ได้ยังไงล่ะ มันน่ารักมากเลยนะ แล้วก็หัวใจสีชมพูแทนต้นไม้ด้วย นอกจากนี้เธอยังมีธงรูปหัวใจมาประดับด้วยนะ ดูสิน่ารักมากเลย สีชมพูเต็มไปหมด จากนี้เธอสามารถปูผ้าบนสนามหญ้าได้แล้ว และใช้เวลาตรงนี้อย่างเพลิดเพลินได้เลย มีทั้งหมอนและก็สมุดไดอารี่ด้วย เธอสามารถเขียนอะไรก็ได้ที่เธอต้องการที่นี่ แต่สิ่งที่มาทำลายความสงบสุขนี้ก็คือการฝึกซ้อมฟุตบอลของเควินติน โอ้โห ดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านจะทะเลาะกันแล้วล่ะ แต่เวนส์เดย์ไม่สนใจสักนิดเลยเธอกำลังมีความสุขที่สนามหญ้าของเธออยู่นะ มันสะดวกสบายมาก ก็แน่นอนว่ามีติงมาเสิร์ฟค็อกเทลที่แสนอร่อยแบบนี้ด้วยล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งภายในกันแล้ว โอ้ ต้องรีบแล้วล่ะ ฉันอยากตกแต่งข้างใน มาดูกันว่าเวนส์เดย์จะทำอะไรบ้าง เธอตัดสินใจทาสีดำเข้มๆลงไปน่ะที่กำแพง มันดูขนลุกมาก แต่ก็เหมาะกับเวนส์เดย์ดีนะ ตอนนี้ก็การตกแต่งด้วยค้างคาว เห็นไหม มันดูน่ารักมากเลย ทาสีลงไปแล้วก็ออกมา โอ้ดูสิติงกำลังทำบ้านให้ตัวเองเหมือนกันแหละ น่ารักมากเลยอะโอ้ฉันหมายถึงน่าขนลุกนะ เวนส์เดย์ตัดสินใจที่ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย เป็นโต๊ะที่ทำจากยางรถยนต์เก่าๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยโคมไฟเก่าๆด้วย และหัวกะโหลกที่มีต้นไม้ และอีกโต๊ะจะมีเชิงเทียนเก่าๆตั้งอยู่ จะขาดไฟสวยๆได้ยังไงล่ะ และอะไรอีกดีนะ อ๋อ เธอแขวนไฟด้วยล่ะ น่ารักมากเลยเข้ากันสุดๆ และจะขาดใยแมงมุมได้ยังไง และแน่นอนมันยากที่จะจินตนาการถ้าสถานที่แห่งนี้ไม่มีลูกแก้วทำนายดวงชะตานะ เธอมีวิธีน่าสนใจในการสื่อสารกับที่บ้านด้วยล่ะ เราฝากบอกสวัสดีกับที่บ้านอดัมส์ด้วยนะ แล้วเควนตินล่ะ เขาเริ่มจากการทาสีบ้านเหมือนกันล่ะ และเขาก็ตัดสินใจติดสติกเกอร์ที่เป็นรูปตัวเลโก้
Wow!
มันต้องดีกว่าเวนส์เดย์แน่ๆ ตอนนี้ติดลงไปเลย แล้วทำไมเขาต้องใช้กาวด้วยนะ
Wow!
ฉันคิดว่าเขาทำอะไรบางอย่างที่น่าสนใจล่ะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลามนุษย์เลโก้ตัวใหญ่ โอ้ว้าว มันดูไม่ธรรมดาและสวยมากเลยล่ะ เควนตินกำลังทำที่แขวนจากเลโก้และที่วางสำหรับที่ชาร์จและก็หูฟังด้วยล่ะ มันดูสวยงามและสร้างสรรค์มากเลย จริงๆนะ แต่จะทำยังไงที่เหลือล่ะ อ๋อใช่แล้ว เขาเอามันไปใส่ในกรอบรูปของมนุษย์เลโก้ล่ะ ดีมากๆเลย เก่งมาก นอกจากนี้เควนตินยังตัดสินใจที่จะขุดเพชรจากไมน์คราฟต์ไว้ที่ผนังด้วย และวางกล่องไดนาไมต์ไว้ที่มุมห้องด้วยล่ะ แต่ว่ามันเจ๋งมากๆเลยล่ะ แต่ยังขาดอะไรไปอยู่นะ ใช่แล้วจอยสติ๊กและคอนโซลสำหรับไมน์คราฟต์ไง เควนตินมันเริ่มจะมืดแล้วล่ะ เธอว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ โชคดีที่เควนตินมีโคมไฟที่สเก็ตบอร์ดด้วยล่ะ มันเจ๋งมากๆเลยล่ะ เห็นไหมล่ะเก่งมาก ติดลงไปเลย แล้วก็เปิดไฟ
Wow!
เอาล่ะ แมรี่เป็นยังไงบ้างนะ ถึงเวลาที่เธอต้องตกแต่งบ้านแล้วล่ะ เธอใช้สีชมพู เยี่ยมมากๆเลยล่ะ แล้วเพิ่มการตกแต่งที่หรูหราสักหน่อยดีไหมล่ะเธอ โอ้สีเลอะหน้านิดหน่อยนะ โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละ เข้ามากเลยล่ะ มันดูน่ารักและฟุ้งฟิ้งมากๆ แล้วก็พรมขนฟูๆด้วยแมรี่ เก่งมากๆเลยเธอคิดได้ยังไงเนี่ย ใช่แล้ว แล้วก็กระจกด้วยนะ มีขนน่ารักฟุ้งฟิ้งอย่างนี้อีกแล้วล่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ มีชั้นวางของด้วยล่ะ น่ารักจังเลย ฉันชอบมาก แต่ว่ายังขาดอะไรไปอยู่นะ ใช่แล้ว โปสเตอร์รูปยูนิคอร์นยังไงล่ะ เป็นการตกแต่งผนังที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ แล้วก็จะขาดเตาเล็กๆอย่างนี้ไปได้ยังไง มันน่ารักมาก อ้าวไฟสวยๆก็เป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย โอ้โห ดูสิ แมรี่อบคุกกี้สำหรับการฉลองการสิ้นสุดการ renovate ด้วยล่ะ เธอตัดสินใจจัดปาร์ตี้น้ำชากับฮักกี้วอกกี้ของเธอล่ะ ฉันคงคิดว่าพวกเขาคงไม่เสียใจที่พวกเขาได้น้อยกว่านะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มปาร์ตี้น้ำชาแล้ว กินเลยเด็กน้อย อร่อยจังเลย ใช่แล้ว เอาล่ะ ทุกคนตกแต่งภายในเสร็จแล้ว งั้นก็เราไปกันต่อเลย ดูเหมือนว่าแมรี่กำลังสร้างบ้านให้สัตว์เลี้ยงของเธอล่ะ ดูสิ ของเล่นที่เธอทำออกมา มันจะเป็นยังไงนะ
Wow!
แมวน้อยต้องมีความสุขมากแน่ๆเลย โอ้ แล้วก็ยูนิคอร์นด้วย ตั้งลงไปเลย ดูน่ารักมาก แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะ จะขาดเปลสำหรับอาบแดดไปได้ยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าแมรี่กำลังทำผ้าม่านแสนสวยให้มันด้วย สีชมพูสวยจังเลย แมวน้อยต้องมีความสุขแน่นอน ลองฟังดูสิว่ามันกำลังส่งเสียงครางหวานๆแบบไหนออกมา แมรี่เกิดอะไรขึ้น เธอกลัวอะไรงั้นเหรอ ใช่แล้วมันคือหนู แต่มันไม่ใช่หนูท่อนะ แต่เป็นสัตว์เลี้ยงของเควนตินนะ ฉันสงสัยจังว่าเควนตินจะตกแต่งบ้านยังไงกันนะ ใช่แล้วจะขาดอุปกรณ์กีฬาได้ยังไงล่ะ ฉันไม่แน่ใจว่าหนูจะต่อยนวมได้หรือเปล่านะ แต่มันต้องชอบแน่ๆ เธอตกแต่งให้หนูจริงๆกันเหรอเควนติน มีแต่ของที่เธอชอบทั้งนั้นเลย โอ้ใช่แล้วเธอนึกออกแล้วต้องตกแต่งให้หนูนะ มีทั้งล้อ แล้วก็เปลนอนที่หน้าตาเหมือนรถยนต์ ฉันแน่ใจว่าเคนตินตัวเล็กกว่านี้เขาคงมีความสุขที่ได้อยู่บ้านหลังนี้แน่ๆเลย แต่ดูเหมือนว่าหนูก็ดีใจเหมือนกันนะ โดยเฉพาะกับรถคันนี้น่ะ ดูสิมันสวยมากเลย เธอชอบรถคันนี้ไหม ไปเที่ยวกันเถอะ ใช่แล้วฉันรู้ว่าเธอชอบ แล้วเวนส์เดย์เป็นยังไงบ้างล่ะ ติงก็อยากให้เธอตกแต่งบ้านให้มันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ และเวนส์เดย์ก็เริ่มด้วยการตกแต่งภาพเหมือนของติง แล้วก็วางที่นอนแล้วก็ห้องน้ำด้วย แล้วก็ครีมทามือ เป็นห่วงเป็นใยกันจริงๆ แล้วติงต้องการอะไรอีกล่ะได้เวลาขึ้นบ้านใหม่แล้ว โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะประทับใจมากเลยล่ะ ก่อนอื่น เธอต้องกำจัดขยะทั้งหมดก่อน ทำไมถึงมีของที่ไม่จำเป็นมากมายขนาดนี้เลยนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพลังของฉันมีประโยชน์ในการทำความสะอาดด้วย แถมยังสามารถเคลื่อนเตียงได้ด้วย แต่ยังไม่พอนะ สิ่งที่สำคัญคือกำจัดขยะเล็กๆได้ด้วยล่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย แล้วเราจะทำอะไรต่อดีนะ ต่อไปก้านของเธอ ลิลลี่ ด้วยความยินดีเลย ด้วยดินวิเศษนี้ ฉันจะปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์เวทมนต์ ส่วนฉันจะรดน้ำ และก็ยังเป็นน้ำวิเศษด้วย และตอนนี้เม็ดพันธุ์เหล่านี้ จะเติบโตเป็นเตียงนอนแสนสวย ดูสิว่ามันสวยงามขนาดไหน แล้วยังแข็งแรงมากด้วย เจ๋งเลย แต่เตียงอันเดียวยังไม่พอนะสำหรับพวกเรานะ เธอต้องทำอันที่สองด้วย ฉันและพลังไฟของฉันจะจัดการเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้เอง เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีเตียงสุดเจ๋งแล้ว2เตียงเลย สาวๆ ได้เวลาระบายสีกันแล้ว เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายมากเลยอะ ก็แค่เถาวัลย์พวกนี้มันเกะกะเกินไป นี่มันแย่มากเลย สกปรกสุดๆ การทาสีน่าจะกลบมันได้นะ มันต้องออกมาเจ๋งมากแน่นอน สาวๆ อย่าลืมทาบันไดด้วยนะ เราต้องใช้ปีนขึ้นชั้น2นะ แน่นอน แต่มันจะเจ๋งมากกว่าถ้าเธอบินขึ้นเตียงด้วยพลังลมของฉัน แล้วก็นะ อย่าลืมทาสีชั้น2ด้วย ให้เหมือนชั้นแรกเลย เตียงของเราต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลย สาวๆ พวกเรานี่คือทีมเวิร์กที่เยี่ยมมาก ขั้นตอนแรกเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องความสะดวกสบาย ก็หมายถึงทำให้เตียงทั้งนุ่มและก็สบายนะ นอกจากนี้การตกแต่งด้วยต้นไม้ก็ไม่เสียหายนะ น่ารักจังเลย ต่อจากนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าทำไมต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นะ แต่ไม่ใช่แค่ตกแต่งด้วยต้นไม้นะ ยังรวมถึงผนังด้วย เพื่อให้ใครไม่มารบกวนฉันในเวลาที่ฉันหลับนะสิ ลิลลี่เธอทำเสร็จแล้วเหรอ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องแปลงโฉมในส่วนของที่นอนแล้วสิ ไม่มีอะไรจะนุ่มนวลไปกว่าเมฆสีขาวนุ่มฟูแล้ว แค่ต้องเอามันมากระจายให้ทั่วนะ จากนั้นก็เพิ่มไฟให้สวยงาม สวยจังเลย เหมือนนั่งอยู่บนก้อนเมฆจริงๆด้วย นี่สีเวทมนต์ ฉันจะเอาทั้งผ้าห่มและหมอนนุ่มๆมา แต่นั้นยังไม่พอนะ มันจะสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถ้าฉันเพิ่มสระว่ายน้ำด้วย ลูซี่ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากให้เธอเป่าลมให้หน่อยนะ ง่ายมาก เพื่อเพื่อนทำไมจะไม่ได้ล่ะ ขอบคุณนะ เป็นไงดีมากเลยใช่ไหม เยี่ยมเลย จากนั้นก็เติมน้ำให้เต็ม เยี่ยมมาก ตอนนี้เตียงของฉันต้องสนุกยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรดีไปกว่าการเล่นน้ำในสระแล้วล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องเห็นด้วยกับฉันนะ โดยเฉพาะเมื่อมันเป็ดน่ารักอยู่ในสระน้ำด้วยแบบนี้เลย เหนื่อยแล้วล่ะ ลูซี่ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธออีกแล้ว เป่าฉันให้แห้งทีสิ อ๋อก็ได้ ขอบคุณนะ อย่ารบกวนฉันอีกนะ ฉันกำลังนั่งสมาธิอยู่นะ